ไม่อยากรู้หรอก
ตอนนี้ไม่รอดเลย
มีนาก็
เช็ดปากมันเลยสู้ ไม่ฉันนะ
จะหอนให้
แข็งแรงแข็ง
ติดแขวฉัน ติดแขว แม่เยาสวัสดีค่ะ แซ่บบลิน อร่อยไหม เอา สวัสดีครับแม่เยากินเป็นแต่แซ่บแทนน้องลิน ลินขอปลาวานกับแม่เยาให้หน่อย แบ่งพี่ปิม หนูมีแต่ให้นางกิน กินราดหน้าค่ะแม่
มีพี่สาวหัวเราะมาทำไม
กินราดหน้านะคะทุกคน
เมียผู้ชาย มีงานเขาก็ไว้หาเงินไง ผู้หญิงก็ไว้ดูแลแม่ครับ
มันติดฟงขอตาดิ พี่หญิง มีสอนเสียงสด เอามากินผักติ เด็ก
อย่า
จริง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  เรียนน้ำพี่ให้เกมเลยซีแบร์
ผัดซีอิ๊วค่ะ
เก่งจังแม่คือรักหาแต่ศูนย์ เอาสรุปข่าว
แม่ใครยังไม่กดติดตามน้องเปรมกดติดตามให้หน่อย
ต้องเปิด
เพื่อนกำลังใส่สมาธิในการ
เนี่ยเขาทำ อุ้ยแม่ภาษากีอะ เรามือมันแค่ขา
เอากระดูกใส่ด้วย กินราดหน้านะคะ
ไอ้เบิ้งเลย
ราดหน้าราดหน้าดาราสาวคือบ่ปากปกติ
เอาไปถ่วง
ข้ากินอยู่ ดีกำลังหิวข้าว จากเรือบินใส่ไผ่
ไปเส้นเรียนนะแบบว่าแบบ
ก็ทำจริงได้ไหมสิ
บอ
มันเป็นตุ๊กตาในกล่อง
คือสิคุยแข่งกันแบบว่า แต่ให้เป็นลูกยังแบบเป็นเก่ง คุยแข่งแบบ
แต่หักหัก แม่ยาวออกไปเติมเหรียญแล้วแม่ คือสูตรแท้ยาสูตร
เด็กแต่กำลังทำเจ้าช่อให้คุณ น้องทิ้งไปนั่น
ตลกดี
พี่ๆทุกคนสามารถส่งของขวัญให้น้องเปรมได้นะครับ
ถ้าเขารักมึงจริงทำไมไม่แต่งงานกับมึงวะ หาเลี้ยงไม่ได้ทุกอย่างเลย
เนี่ย
มากไหม
แบบ วี เอาอย่างเอาให้ได้ป่ะ
จริงนะ
ไปเลย
ว่า
แล้วยังก็ไปเอาให้ไล่อีกทีหลัง
นี่เป็นลูกตก
เห็นว่าเป็น
มันยายคิวอยู่ใส่
พิเศษ
มาไป
แล้วว่าเขารักมึง
มันยายคิวไทยในโทรศัพท์ยายคิวแม่คลิปตอนนี้ดินขีดเนี่ยไม่ใช่เห็น
เขาแค่หลอกแดกมึงเอาเงินมาแต่งเมียเขาเท่านั้น
ง่วงหลับเนี่ย
จะตัดเตรียมยังจี
แซ่บ บ่แซ่บเลย
จะเอาเสื้อเตรียมยัง
เช็ดปากของน้ำ
ว่ามันเขาสิเว้าหวยหวย
ติดตามมัน
เอา
ไอ้ลูกเบี้ยวๆอย่างเงี้ยทิ้งหมดเลยเหรอ ลูกเล็ก
สีผมโยโกะนะคะของโยโกะนะคะ
กินได้นี่นะ
ทำทุเรียนให้ใจแข็งนะ เก็บไว้เดี๋ยวมันแย่งอาหารกันกินเปล่าๆเอาไปเผา
นี่ดิเขาบอกอยู่
ก็แม่นไงกำลังจะบอกเมื่อกี้
ทำถ่านดีกว่านะแม่
โอ้ย
ผมตั้งใจเก็บลูกสวยๆไว้แม่ขายตั้ง4,000
ลูกเป็นสวนทุเรียน
กว่าลูกเลย แม่ดูคนนู้น หนู
แล้วสู้ไม่ออกเป็นยัง
เฮียเม้งเจ้านายเก่าผมเอง
ไป
ที่เขาตีราคาให้เราโลแล้วตั้ง
ประเภทสุด
PK ไหมคะวันนี้
160 แม่
ทุเรียน
PK ก็ไม่มีใครช่วยน้องเปรมแพ้ตลอด
โลขายได้ 2 ล้านเลยนะแม่
ทานทุเรียน
แม่โอเคไหม
แม่สามารถให้ของขวัญได้นะคะ อุ้ยโครงไก่โครงไก่ข่อยหนูกิน ต้มเส้นโครงไก่หนูได้แบ่งให้นางโครงไก่
กระโดด ซื้อให้ดูเด็ดแต่ยังไม่โดดโซฟาออก
เพราะนางอันนี้สนุกมันแกแม่ไม่ถิ่มเอง
แต่ก่อนที่ผมจะขาย
โอ้ยมึงจะจบเลยพังเลยคิดพอ
บ่มุกเบิ่งเลย
พี่เซเคยบอกว่าอยากบวชให้แม่ใช่ไหม
การผู้ใดกับจิก เอ้าอย่าเอามึงเลยอ๋ออ๋อหัวแล้วผู้ใดอ๋อแบบนี้แบบนี้เองสิ
ขอบวชให้แม่หน่อย
มึงจะจบแล้วก็ไปเลย เอ้ารู้ไหมทำไมมึง
เอาปุกนึงไปใส่
อ๋อ
เป็นไง
เอาก็ไม่เห็น นินปุกนึงไปใส่
นี่มันนามันใจ
ขอผมเป็นลูกชายแม่คนนะ
อุ้ยขอบคุณพี่อย่างนี้ พี่ฝนสวัสดีค่ะพี่เจเจ
ของแต่ง
แม่ใครยังไม่กดติดตามน้องเป็นกดติดตามให้หน่อย
หน้าอียังหนาคือ
ได้ค่ะกอดได้สวัสดีลูกสาวพี่ฝนสวัสดีค่ะ
หน้า limited edition ไง เป็นในโลก
ตุ่มเป้งตุ่มเป้งตุ่มเป้ง
เตรียมตัวหาคนเอาของ โอ้ยยังกัดแขนเหรอที่ไม่เก็บของกันบ่
อิ่ม แม่ก้อยสวัสดีแม่ก้อยนะคะลินสวัสดีแม่ก้อยหน่อย ลินสวัสดีเอาซิดปากของแน่นั่น
ให้กระดับ
<coughs> มันเฮีย ซิดปากของแน่กระดาษชูใส่
ขึ้นไปอาบน้ำอยู่
กระเซ็ดออกก่อน
ตั้งใจมาทำวัดด้วยนะ
พี่เล็กสวัสดีครับน้องหลิน น้องหลินกินราดหน้านะคะ
อืม
อิ่มแล้วเตเบิดเต เสียงน่าอร่อย
วันนี้ได้บวชเป็นลูกทำให้แม่แล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้ว
แม่ขอเป็นลูกจริงๆของแม่นะ
สวัสดีแม่ๆทุกคนนะครับ
ผมจะได้ดูแลแม่ตลอดไปเลยดูแลสวนให้แม่ทำเงินล้านให้แม่ทุกปี
เอามาสอนมาใส่
ถ้าแม่
เก็บใส่นี่
มั่นใจไงว่ามีคนดูแลสวนได้เก่ง มาช่วงต่อจากแม่นะ
ผมสีนี้เข้ากับลิ้นมากใช่ครับแม่ยาว มาสอนมาใส่
ลูกทำให้แม่ดีใจมากในปีนี้
เก็บกระดูกใส่ถุง
ถ้าลูกทำได้อย่างที่ลูกพูด
เอา เทน เก็บกระดูกใส่นี่เราเทน้ำใส่เราใส่นี่
แม่จะยอมรับลูกมาเป็นลูกของแม่
ประมาณ10 นาทีกว่านาทีแล้วค่ะแม่ <coughs> เก็บกระดูกใส่ เก็บกระดูกเอากระดูกใส่นี่ใส่ถุง ก็สั่นก็เอาเก็บใส่ถ้วยเราเที่ยงเทใส่ถุง เก็บใส่เหมือน เทใส่แบบนี้ ใคร อะไร
เอา ก็จะมีพวกแบบนี้เนาะสูงเบื่อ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 
อะไรดิน
เปิดไว้ทันที กูในห้องเก็บสวนก่อนเลย
เฮ้ย
บอก
เอาอย่างไป
ไปแล้วโบกา
เอาเทใส่เอา
ไปกาตัดต้นไม้บ่เลย
จะตีถุง
ต่อเหนื่อยไหล
ค่อยๆ
มาจากตลาดปูนใต้ มันไหล มาไป
มัดปาก
เสามันหัก เสาก็เป็นหักออก
อุ้ยน้ำย่อย
ตาขนาดสุดก็แน่นจนจะระเบิดออกมาละ
เอากระดาษทิชชู่มาเช็ดออก
เมื่อไหร่มันมีคนมาจ้างตัดต้นไม้ เก่าก็เอาเงินพิเศษมาแบ่งส่งกูเก่า เก่ากว่ามาสบายจอมกันกูปะ
ถูออก ดึงออกมาเลย
ใครมานอนเปรตกลางป่าแห่งไหมครับ ฮะ
แม่ไม่รวยต้องทำมันอะไร
โอ้ย
ไม่ได้นายากนาเป็นแบบนี้
เกิดมา
พี่ถูน้ำออกน้ำ
เต่าหันไข่ไหล เป็นลูกเป็นเต่าเก่าเลย แต่คือเป็นลูก ต่างก็ใส่คือเป็น
ถูออก ถูต่อๆกันไว้อันไหนมันเปียกถูออก พี่ เอามากระดาษทิชชู่มาให้น้ำ
แป๊บนึง
หยอดใส่มันเปื้อน พี่นะเอามานี่ บอกเอาไม้มาพี่
อยากมาบิณฑบาตโยมแม่สาวสักพักละ
เอาไม้มาแม่
เอาก่อน
อันนี้มันสกปรกแล้ว พี่ขอบคุณพี่อะไรนี่ หน้าบ่ได้ยากหน้าเป็นแบบนี้บล็อกเดียวออกมาพี่
นี่โยมเปิดน้ำหลวงพี่
นี่บาง อุ้ยพี่ชื่ออะไรอ่ะ
หลังๆน้ำมันแข็งแบบนี้หลวงพี่
พี่แพทเหรอ
ไม่รู้ว่าต้องเปลี่ยนเวลารดน้ำหรือเปล่า
That's it.
ถ้าเสียเสร็จเองจริง กะนาบอกเดียวแม่นยิ้มแม่นปกติ กะนาแบบนี้แม่
อืม
ยิงยิ้มมึงกันนะ แต่ยิ้มมึงเนี่ย
อืม
เอาไปเก็บมันนี่ <coughs> กินน้ำมันเบิดนั่น สวัสดีครับ แม่ที่รักสวัสดีค่ะแม่ที่รัก อีหยังอีเนาะ กุ้มใจหยังวะนี่ นี่ถ้ากุ้มใจหยัง ฮะ เว้าให้ฟังได้บ่ เป็นหยังน้อน้องคือเศร้าแท้
ทุเรียนผมโตใกล้พร้อมตัดแล้วเฮีย เฮียไม่เห็นใจผมเถอะนะ ผมเสียทุเรียนไปเยอะมากเลยเหลือแค่3,000กว่าลูกเองอะเฮีย ผมขอโลละ200นะครับ ไม่งั้นผมทำไม่ถึง2 ล้านแน่ๆเฮีย
ไม่ใช่ว่าเฮียไม่อยากช่วย
ไปล้างมือออก
แต่ว่าถ้าจะมาขอขึ้นราคาจากกิโลละ160เป็นกิโลละ200แบบนี้มันก็ไม่ไหว
นางไม่ได้เป็นหยังแม่
เฮีย ขอยังไม่ช่วยรับซื้อดีกว่านะ
ขอไปลองสัก100 กว่ากิโลก่อนก็ได้
แม่หนูไปตัดผมมา
ถ้าจะให้ป้าห้าเป็นส่วนเป็นส่วนนี่นะ จะมาไหวแต่นั่นนะ ป้านะต้องการสตังค์เอาไปซื้อผลไม้อย่างอื่นโตย
แม่ผมหยิกหนูจะหมดแล้วนะ
เข้ามาตังหน้าเลยเด้อคนกันเข้ามาเลยครับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานบุญ คิกออกไฟปีนี้ วันนี้เอามีปลาตังเพื่อ
ผมหยิกหมดแล้ว
มาเป็นประธาน ไฟตัวเนอร์ครับ
เห็นก็บอกว่าวันนี้พายุจะเข้าอ่ะ ข่าวเขาบอก